สื่อรู้ช่วงนี้นะคะ อย่างที่แอมได้สัญญาไว้นะคะว่าใครนะคะที่อยากจะผิวขาวผิวสวยนะคะ ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องรออีกต่อไปค่ะนะคะและตอนนี้แอมก็นั่งอยู่กับนางเอกสาวสุดสวยนะคะโอ้ยไม่อยากจะบอกเลยตอนนี้เนี่ยไม่อยากให้นั่งใกล้ๆเลยคุณผู้ชมสวยมากๆนะคะนางเอกคนนั้นก็คือน้องลิชาอาทิตรานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
นะคะโอ้โหขาวสวยจริงๆโบ๊ะมากๆเลย
ค่ะ โบ๊ะโบ๊ะหมายความว่าไงคะ
โบ๊ะ คือหมายความว่าขาวโบ๊ะไม่ใช่ว่าโบ๊ะแป้งเอ
อ๋อไม่ใช่โบ๊ะมา <laughs> ค่ะ
อนะคะทำยังไงเนี่ยทำไมถึงขาวขนาดนี้
ก็ดูแลตัวเองละค่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากอย่างอื่นก็คือเนี่ยต้องบำรุงทั้งผิวหน้าผิวกายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บำรุงจากภายในสู่ภายนอก
นั่นเองนะคะซึ่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเห็นอยู่ด้านหน้าของแอมนะคะนี่ทั้งหมดทั้งมวลเยอะมากๆเลยนั่นคือ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
Lafawy
ใช่ค่ะ
นะคะ Lafawy คืออะไรคะลิชา
Lafawy ก็คือผลิตภัณฑ์นะคะที่เหมาะสำหรับผู้หญิงแต่ว่าผู้ชายก็ใช้ได้ด้วยนะคะเพราะว่าเน้นการบำรุงผิวฟื้นฟูผิวค่ะจากคนที่มีปัญหาผิวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็จะเจอมลภาวะนะคะอย่างเช่นแสงไฟแบบนี้แสงแดดหรือว่าฝุ่นละอองแม้กระทั่งเครื่องสำอางนะคะที่เป็นสารเคมีจากเครื่องสำอางเนี่ยที่เราแต่งหน้ากันทุกวันก็อาจจะทำให้ผิวเราเนี่ยเหี่ยวย่นหรือว่าเสียลงได้ค่ะลาฟาวีเนี่ยก็เลยจะต้องฟื้นฟูนะคะแล้วก็ซ่อมแซมผิวของเราเนี่ยให้ขาวกระจ่างใสเนียนใสแล้วก็อ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เนาะแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะสวยแบบเร่งด่วนล่ะลิชามีอะไรจะแนะนำไหมคือแบบอยากแบบตื่นมาปุ๊บเด้งเลยอะไรเงี้ยเออ
อืม ค่ะเด้งเลยใช่ไหมมีค่ะก็ตัวนี้เลยด้านหน้าตัวอื่นเนี่ยนะคะก็จะช่วยเน้นบำรุงเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เด่นตรงที่ว่าเพียงข้ามคืนเท่านั้นเองตัวนี้นะคะก็คือมาค่ะ
อืม
Premium Absolute Whitening Mask ค่ะตัวนี้ก็ใช้ไม่ยากเลยอาทิตย์ละ
ค่ะ
2-3 ครั้งเท่านั้นเองค่ะ
อืม
ก็ มาร์คตัวนี้เนี่ยนะคะจะมี
ค่ะ
สูตรนะคะเขาเรียกว่าสารสกัดที่ดีจากทั่วโลกเลยคัดสรรมาเรียบร้อยแล้วอยู่ในกระปุกนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อเรียกว่าเป็นนางเอกเลย่
ใช
นะคะแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วอยากจะรู้ค่ะคุณผู้ชมคิดว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้เหมือนแอมนะคะว่ามันมีตัวอะไรคะที่ทำให้เราแบบว่าขาวเด้งภายในคืนเดียว
ค่ะ ก็เดี๋ยวจริงๆแล้วเนี่ยต้องขอบอกก่อนนี่เขามีสรรพคุณนะคะเยอะแยะมากมายเลยส่วนใหญ่จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเป็นออร์แกนิกหมดเลยไม่มีสารเคมีนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
100% รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนเพราะว่ามีอย.ด้วยแล้วก็ผ่านการทดลองใช้แล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวลิชาจะมายกตัวอย่างสัก3ตัวก็แล้วกันเพราะว่าเขามีเยอะมาก
ค่ะ ใช่เยอะมากจริงๆพูดวันนี้คงไม่หมด
ถูกต้องพูดวันนี้ไม่หมดแน่นอนค่ะแต่ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างตัวแรกก่อนละกันตัวแรกก็คือ Nano White 3ค่ะ Nano White 3นี่ก็คือรวม3สิ่งที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเน้นไปทางขาวใส
ค่ะ
แล้วก็เรียบเนียนนะคะก็คือ Nano White จะมี โกจิกแล้วก็มี arbutin แล้วก็มี กลูโคสที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวใสมากขึ้นนะคะ 3 ตัวนี้เนี่ยจะรวมอยู่ในนาโนไวท์3
อืม ค่ะ
ซึ่งจะเน้นไปในทางขาวใส แล้วก็เรียบเนียนและยังมีวิตามินซีกับวิตามินอ e ด้วยนะคะ ที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยซ่อมแซมส่วนที่ อย่างผิวเราเสียหรือว่าแห้งกร้านนะคะ
ค่ะ
ก็จะซ่อมแซมลึกไปถึงขั้นสเต็มเซลล์เลย แล้วก็จะลดการทำลาย
อืม
DNA เพราะว่าสเต็มเซลล์ของเราเนี่ยปกติเราเกิดมาแล้วก็จะมีสเต็มเซลล์มีคอลลาเจนกันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ในผิวแต่ว่าจะหมดไปด้วยอายุความเครียดการดูแลตัวเอง
อืม
หรือว่าอาหารการกินก็ตามจะหมดไปตามวัยตามวันและเวลานะคะ
ค่ะ
เราต้องซ่อมแซมอย่างเช่นบางคนอาจจะต้องฉีดสเต็มเซลล์
โอ้ใช่อูเนื้อแพงมาก
เติมกลูโคส
ค่ะ
แล้วพวกนี้เข็มหนึ่งก็เหยียบหมื่นเนาะหรือว่าอาจจะเป็นรูปแบบของเซรั่มก็ตามแต่ก็ถ้าซื้อตามเคาน์เตอร์แบรนด์ก็เกือบหมื่นละ
ใช่ ค่ะ ใช่แพงอ่ะ
ราคาแพงมากใช่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าราคาคุ้มมากๆ
ค่ะ ค่ะ
คุ้มกับประสิทธิภาพมากๆ เพราะว่าเห็นผลในคืนเดียว แล้วก็ช่วยซ่อมแซมนะคะผิวที่แห้งกร้าน
อืม ค่ะ
ช่วยให้นุ่มชุ่มชื่น แล้วก็ขาวสว่างใสขึ้นค่ะ
ค่ะนอกจากนาโนไวท์3
ค่ะ
และได้ยินมาว่ามีสารสกัดจากต้นไม้
มีด้วย
อะไรอ่ะ
ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่อายุยืนที่สุดในโลกชื่อว่าต้นไม้อากันค่ะ
ค่ะ
ต้นไม้นี้มาจากประเทศโมร็อกโกนะคะ
อืม
ซึ่งต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าอายุยืนที่สุดในโลก
ค่ะ
แค่ชื่อเนี่ยก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดเป็นสารสกัดตัวนี้มาอยู่ในมาสก์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะต้องทำให้ผิวของเราเนี่ยมีอายุที่ยืนมากขึ้นยืนนานมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็คืออาจจะไม่แก่ก่อนวัยนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นเหมือนผิวเด็ก
อืม อืม
ใช่เพราะสเต็มเซลล์เนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเหมือนเต่งตึงเด้งดึงปึงปังอะไรแบบนี้เหมือนผิวเด็กนะคะ
ค่ะ
ก็จะช่วยตรงนั้นด้วย
ค่ะนะคะและตัวสุดท้ายเนี่ยบอกว่ามาจากไกลมากๆเลยมาจากแอฟริกา
ใช่ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าทุกมุมโลกจริงๆคุณผู้ชม
<laughs>
นะคะนั่นก็คืออะไรคะ
ค่ะ อันนั้นก็คือจะเป็นผลไม้ค่ะชื่อว่าคีจิเลียค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นผลไม้ที่ชาวแอฟริกานะคะเขานิยมทานกันมาก เพราะว่าเขาจะเพิ่มอายุของผิว ช่วยทำให้เต่งตึงก็คล้ายๆกับเมื่อกี้
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้จะเน้นความเต่งตึงลดอายุของผิว เพราะว่าลิชาเคยสังเกตคนที่แอฟริกาเขาจะมีเหมือนแบบรูปร่างที่สูงใหญ่แล้วก็อาจจะดูเหมือนแบบเอ้ยดูเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
ค่ะ
แต่ถ้าไปสัมผัสผิวเขาใกล้ๆอย่างมองใกล้ๆแบบเอ้ยรูขุมขนเขากระชับมากว่า
ใช่
ผิวหน้าเขาเนี่ยคือแบบเป็นผิวละเอียดใช่ไม่เหมือนกับชาวต่างชาติทั่วไปจะเป็นรูขุมขนกว้างผิวหยาบๆหน่อยนะคะ
ผิวละเอียดเนาะ ค่ะ ใช่นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขอบอกเบอร์ไว้ก่อนละกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะใครที่อยากจะโทรมาสอบถามเนาะว่าเราเหมาะหรือเปล่าเนี่ยที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของลาฟาวีนะคะโทรมาที่
ค่ะ ค่ะ
02 300 5245 นะคะ
อืม
02 300 5245 ค่ะ
ค่ะ
ระหว่างรอสายถามต่อดีกว่า
ค่ะ
นะคะว่าลิซ่าเนี่ยเคยใช้อย่างอื่นก่อนไหมก่อนที่มาเจอลาฟาวี
เคยค่ะก็อายุขนาดนี้แล้วก็ต้องทดลองมาเยอะมาก
ขอถามนิดนึงที่บอกอายุขนาดนี้คือ
<laughs> ค่ะ
นี่นึกว่าเด็กมาตลอดเพราะว่าเราจะติดภาพลิช่าเป็นภาพแบบ
อ่า เด็กค่ะ
เด็กๆอะไรเงี้ยยังเล่นแบบเออ
คิคุอะไรอย่างนี้
มีครั้งอะไรเงี้ยเออ เอาจริงเหรอ
ก็จริงๆเราก็ใกล้30แล้วอีกไม่กี่ปีก็คือเหมือน
โอ้ย ค่ะ
ผู้หญิงทั่วไปละค่ะอย่างพี่แอมก็อาจจะเคยเนาะแบบว่า
เออ
ลองตัวนั้นตัวนี้แหละเพราะว่าตามกระแสตามโฆษณาต่างๆแต่ว่าลิชาก็เคยแต่ก่อนเคยใช้ทั้งแพงทั้งถูกแบบแพงอย่างเราเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบลองใช้แบบแพงๆแต่จริงๆแล้วคือถ้าด้วย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
counter brand ส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะแบบเป็นผิวทางยุโรปซึ่งไม่เหมาะกับผิวเอเชียหรอกอย่างลิชาเป็นลูกครึ่งแต่ก็เป็นแค่ลูกครึ่งอ่ะก็ยังมีเชื้อสายแบบของเอเชีย
ค่ะ เนาะ แล้วด้วยเราอยู่ที่นี่เนาะแล้ว
ใช่ค่ะอากาศอะไรแบบนี้ก็จะทำให้เราไม่เหมาะกับตรงนั้น
สภาพแวดล้อมใช่ ค่ะ
ทำให้เราเอ๊ะเราลองมองหาที่ถูกลงไหมอาจจะแบบผลิตประเทศใกล้ๆบ้านเราหรือประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะก็ลองเอามาใช้ใช้เสร็จแล้วบางทีอ่ะเราเลือกราคาถูกไงก็อาจจะได้คุณภาพที่ไม่ค่อยดีใช่ไหมคะอาจจะแบบผสมสารเคมีบ้างหรือว่าไม่ปลอดภัยบ้างมีสารประหลอดไวต่อแสงเงี้ยทำให้หน้าเราบาง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม คือตอนแรกเราเห็นว่า อาจจะใสอาจจะขาว
ขาวทันทีขาวไอ้ขาวกับกระจ่างใสต่างกันนะคะอย่างมาร์คของเราตัวนี้ขอเน้นว่าเน้นกระจ่างใส
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ผิวดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะคะแล้วก็มีออร่าแต่ว่าถ้าทั่วไปอย่างที่บอกเนี่ยคือจะไปทางขาวขาวนั่นก็คือทำเหมือนแบบทำให้ผิวหน้าเราบางลงไวต่อแสงมากขึ้นและอย่างลิช่านะคะเป็นคนที่แบบผิวไวต่อแสงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนตัวขาวเหลืองอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคนขาวเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทำไมเราถึงอยากทาอะไรให้มันขาวจริงๆขาวแล้วสุขภาพไม่ดีก็มีนะเพราะว่าขาวมากเกินไปอย่างที่บอกผิวบางแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรูขุมขนอาจจะกว้างอยู่หน้าอาจจะไม่เรียบเนียนแล้วก็ผิวเราอาจจะไม่ดีมีกระมีฝ้าได้ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ เนาะ นะคะคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะมีปัญหาคล้ายๆกับลิชาแล้วก็แอมด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีหนึ่งสายมาแล้วด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขอรับสายก่อนละกันนะคะจากกล้วยโคราชนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกล้วยเนาะอยู่โคราชนะคะ
ค่ะ
กล้วยมีอะไรจะถามพี่ลิชาไหม
จะสอบถามอะค่ะว่าถ้าเกิดเป็นคนผิวหน้ามันสามารถใช้ตัวนี้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ดีเลยค่ะเพราะว่าลิช่าเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าเป็นผิวผสมแต่ไม่ใช่ผิวผสมแบบธรรมดานะคะคือจะเป็นคนที่มันตรงทีโซนแบบมันมากแบบเวลาเราแต่งหน้าจะค่อนข้างเยิ้มแต่เวลาเราก่อนนอนเงี้ยค่ะหน้าเราจะแบบแห้งแห้งตึงมากคือเป็นผิวผสมแบบที่ค่อนข้างมากนะคะก็เลยเหมาะกับผิวมันมากๆเพราะว่าเขาจะมีส่วนผสมนะคะที่จะช่วยลดความมันแล้วก็ควบคุมความมันด้วยค่ะ
อ๋อก็คือผิวมันก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
เนาะ
ใช้ได้ค่ะแล้วก็ผิวมันเนี่ยบางทีนะคะถ้าเรารักษาไม่ดีเราอาจจะเป็นสิวตัวนี้จะช่วยเหมือนแบบลดการเกิดสิวได้ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
นะคะขอบคุณนะคะกล้วยนะจ๊ะเนี่ยแหละ
ถามน้อยจังเลย
เนาะคือเราว่าเขาอาจกำลังตัดสินใจอยู่แต่ว่าอยากรู้ว่าถ้าเกิดผิวหน้ามันเนี่ยถ้าใช้มันจะยิ่งทำให้สิวขึ้นหรือเปล่า
<laughs> อื ม ค่ะ ใช่เขาอาจจะกลัวแบบนั้นแต่จริงๆแล้วลิชาไปสอบถามแบบเป็นมีเพื่อนเป็นเภสัชอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นหมอผิวหนังเขาบอกว่าจริงๆหน้าแห้งก็เป็นสิวได้เพราะว่าถ้าหน้าแห้งมากๆเนี่ยเหมือนหน้าเราลอกแล้วก็แห้งตึงไงคะสิวอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบเกิดได้คือสิวเนี่ยเป็นได้ทั้งหน้ามันหน้าแห้งแต่จริงๆแล้วอยู่ที่การรักษาผิวหน้าด้วยค่ะ
อย่างนี้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เนาะ นะคะโอ้โหพูดมาขนาดนี้นะคะรับรองว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะต้องอยากใช้เหมือนแอมแน่ๆเลยนะคะเอาเป็นว่าขอถามแล้วกันว่าวันนี้ลิช่า
ค่ะ
มีโปรโมชั่นดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
มีแน่นอนค่ะถ้าเห็นหน้าลิชาแบบนี้นะคะจะต้องมีโปรโมชั่นแน่นอนนะคะปกตินี่ตัวนี้นะคะก็จะราคาเต็มอยู่ที่
ค่ะ
4,500 บาทค่ะแต่ว่าวันนี้พิเศษค่ะสำหรับแฟนรายการนะคะที่โทรเข้ามาหรือว่ารับชมอยู่นะคะ Lafawy ก็มีราคาพิเศษค่ะ 2,550 บาทนะคะแต่ว่าไม่หมดแค่นั้นนะคะพี่แอมเรายังมีของแถมด้วยนี่ตัวนี้นะคะนี่เป็นมอยเจอไรเซอร์ค่ะเดี๋ยวจะทดลองให้พี่แอมดูด้วย
ค่ะ นี่ อ่ะ เราอยากจะให้ลิชาทดลองมานานแล้วค่ะ
ใช่
<laughs> อ่ะ
<laughs> นี่
อันนี้คือ
Aqua Splash Moisturizing นะคะนี่
ค่ะ
เดี๋ยวจะทดลองตัวนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษคือจะเปรียบเหมือนเป็นน้ำ
อืม
ทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นครีมหรือเป็นมอยเจอไรเซอร์เนี่ย
อุ๊ยอุ๊ย
เห็นไหมคะจะมีหยดน้ำ
ใช่ใช่ใช่
นี่
คือจริงๆแล้วนะคะทิ้งเอาไว้
ซูมเข้ามาได้เลยนะคะ
ทาปุ๊บสักแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าจะเป็นน้ำ
แตกตัวเป็นละอองเป็นหยดน้ำนะคะแล้วก็กำลังจะซึมเข้าสู่ผิวเราเห็นไหมเอ่ย
โอ้ ค่ะ อ๋อเหมือนกับเราเติมน้ำเข้าไปที่ผิวของเราเพราะว่าบางคน
เดี๋ยวน้ำไม่ได้เราต้องให้คุณผู้ชมเห็นค่ะว่ามันเป็นน้ำจริงๆเห็นไหมเป็นหยดน้ำ
นี่ไง ขอโทษด้วยว่าเส้นเลือดเยอะไปนิดหนึ่ง
<laughs>
<laughs> แต่มันเป็นน้ำจริงๆคุณผู้ชมนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่
เนื้อเนี่ยจะบอกว่ามันละเอียดอะ
เตรียมลองลูบดูรอบลูบดูว่ามันนิ่มไหมลื่นไหมใช่ลองเทียบกับมือนี้ก็ได้ค่ะ
นิ่มมันเหมือนแบบ เหมือนเอาน้ำเข้าไปที่หน้า
ใช่
มือนี่สากอะ <laughs> เอ
<laughs>
อจริงๆ
เนี่ยเวลา
กลิ่นหอมด้วย
เราทาหน้าจริงๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าแบบปลืดเดียวเลยแบบคือไม่ใช่ว่าแบบครีมทั่วไปที่ทาแล้วแบบลื่นหายไปอย่างเงี้ยคือแบบซึมพอเราทาปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบทาแล้วก็แบบใช่ไม่เหนอะคือแบบหายไปเลยซึมเข้าหน้าเราไปเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไม่เหนอะด้วย อุ้ยเลิศน่ะลิช่าอันนี้คือขายหรือว่าแถม
ใช่ อันนี้แถมค่ะนี่แถมกับคู่นี้เลย
ค่ะ นะคะ
ราคานี่เหมือนแบบไม่ใช่ซื้อ1แถม1นะคือเราลดแล้วครึ่งหนึ่งเลยนะคะ 2,550 นะคะแล้วก็แถมไปอีกหนึ่งเลยตัวนี้เลย
เนาะ ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะกับโปรโมชั่นดีๆที่ลิช่าเอามาฝากกันด้วยนะคะเพียงแค่
ค่ะ
2,550 บาทเท่านั้นเองนะคะรีบโทรมาแล้วกันเบอร์เราขึ้นให้อยู่แล้วด้วยนะคะและจะบอกว่ามูลค่าของแถมเนี่ยนะไม่ธรรมดาคุณผู้ชมเพราะว่า
50 บาท ใช่ ค่ะ
จริงๆแล้วราคา
ใช่แล้วค่ะ
1,890 บาทนะคะแต่ว่าลิช่ามาคราวนี้
วันนี้แถมฟรีค่ะ
ใช่นะคะ 2,550 บาทรีบโทรมาแล้วกันนะคะที่ 02 316 0799 นะคะแล้วก็ 086 746 2772 081 695 4334 นะคะเบอร์ขึ้นให้อยู่แล้วด้วยรีบโทรมาแล้วกันนะคะอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็จะเปิดสายเล่นเกมนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะว่าแอมมีของมาแจกกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมน่ารักเชียว
นะคะนี่เป็นกระเป๋าลิช่าและน่ารักมากๆเพราะว่าข้างใน
แจกหนูก่อนได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้ค่ะขนาดแอนไม่ได้เลยนี่จะบอกว่ามีกระจกด้วยแล้วก็คุณผู้หญิงนี่ชอบแน่นอนใช่อัน่นี้เอาไว้ใส่อะไรอะใส่ลิปสติกอะไรแบบนี้นะคะอยากจะได้ต้องทำยังไงนะคะเราไม่ขายเราแจกฟรีค่ะให้ผู้ชมโทรเข้ามาเล่นเกมเกมของเราเนี่ยไม่ยากเลยง่ายมากๆนะคะเราขอ2สายเท่านั้น
อืม ใส่ของใช เครื่องสำอาง อืม ค่ะ
02 300 5245 นะคะรีบโทรมาแล้วกันเกมของเราที่บอกว่าง่ายเนี่ยเพราะว่าจะให้พูดคำว่า
ค่ะ
Lafawy
อื ยาวๆ
เคยเล่นปะล่ะ
เคยค่ะ
มันเป็นเกมที่แบบว่าเหมือนเกมเด็กอ่ะ
หมดลมหายใจซะก่อน
ใช่ค่ะใครที่ได้ยาวที่สุดเนี่ยรับไปเลยนะคะเป็นของรางวัลอันนี้นี่เอง
ค่ะ อืม
นะคะรีบโทรมาแล้วกันนะ023005245อ่ะตอนนี้เรามีหนึ่งสายมาแล้วด้วยนะคะชื่อเหมือนแม่เราเลยอ่ะคุณอ้อยศรีราชานะคะสวัสดีค่ะอ้อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีตัวเองเดี๋ยวเล่นเกมกับเรานะ
ค่ะ ครับ
นะคะลาฟาวีแล้วก็ลาฟาวีให้ยาวที่สุดเลยนะ
ยาว
พักวี่นะ
อะไรนะคะอ้อย
ลาฟาวี่แล้วก็ยาวๆเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ๆขยายปอดก่อนนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวรอเพื่อนอีกสายหนึ่ง
ค่ะ
เนาะนะคะมาอีกสายหนึ่งแล้วนะคะสวัสดีค่ะนีนี่ ฮัลโหลนีนี่ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
นีนี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นีนี่จากจังหวัดอุตรดิตถ์ใช่ป่ะ
ค่ะ โอ้ยไม่ใช่ค่ะ จากศรีราชาค่ะ
อ้าว
อ้าว สลับกัน
สลับกันหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะ นะคะนี่
อะไรนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้เล่นเกมเนาะลาฟาวี่แล้วก็ลากวี่ยาวๆเลยนะจ๊ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ โอเคค่ะ
นะคะเดี๋ยวแข่งกับอ้อยนะ
ค่ะ
อ้อยพร้อมไหมคะ
ต้องพูดพร้อมกันหรือเปล่าคะ หรือว่าคนละที
พร้อมกันพร้อมกันเดี๋ยวแอมนับให้เอ้ยพร้อมกันบ้างไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมเดี๋ยวเรานับให้อ้อยก่อนนะ
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
ทีละคน
อ่ะนะคะอ้อยพร้อมนะ
จ้า
นะคะถ้าพร้อมแล้ว1 2 3เริ่มเลยค่ะ
Lafawy
อ้าว
เฮ้ยลมหมดเร็วมาก
ให้โอกาสอีกทีไหม
อ้อยหมดแล้วเหรอ
ยัง
เอาใหม่ใหม่อ้อยอย่าแผ่วสิ
ยัง เอายาวๆยาวๆเลยค่ะ
อ้อยดังๆนะพี่ตกใจเอาใหม่นะ
อ่าโอเค ค่ะค่ะ โอเค
1 2 3
Lafawy
อ้าว
เอาอ้อยแผ่วอีกแล้ว
ไม่ต่างเด้อ
อ้อยแผ่วตลอดเลยอ่ะ อ้อยจ๋า
ค่ะ
เอาอีกทีนึงไหม
งั้นเอานี้ดีกว่าเราให้อีกสายหนึ่งเล่นก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาสายนี้มะ
ลิซ่าตกใจไหมล่ะพี่ตกใจทำไมหมดลมเร็วมากเลยอ่ะงั้นอ้อยรอก่อนนะอ่ะเดี๋ยวนีนี่แล้วกันเนาะ
สั้นไปนะ
นีนี่ นีนี่จ๋า
ฮัลโหล
นีนี่
อ่า
ว้าสายหลุดเอาไงล่ะรอนีนี่ไหมเวลาเราจะทันไหมเนี่ยรอนีนี่ไม่ได้แล้ว
อืม เราเล่นกันเองได้ไหมคะ
อุ้ย งั้นต้องมอบให้อ้อยแล้วล่ะสิอย่างนี้อ้อยเป็นคนที่เอามาแล้วเหรอให้คุณอ้อยแล้วกันเนาะอ่ะอ้อยจ๋าเดี๋ยวเรามอบกระเป๋านี้ให้อ้อยนะ
ฮัลโหล
อ่ะอ้อย
อ้าวหายแล้วเหรอคะ
หาย <laughs> โอเคค่ะนะคะก็เป็นผู้ชนะไปนะถึงจะลมสั้นนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะอ่ะนะคะก็ใครที่อยากจะได้ของฟรีแบบนี้นะคะก็ต้องนี่แหละเวลาท้ายรายการเราเปิดสายให้เล่นเกมก็อย่าลืมโทรมาร่วมสนุกละกันนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
Lafawy จริงๆแล้วมีหลากหลายตัวเลย
หลากหลายตัวค่ะแต่ว่าวันนี้ก็จะมาพูดถึงนางเอกแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะขออนุญาตมาพูดตัวอื่นได้ใช่ไหมคะ
นะยังพูดไม่หมดเลย ค่ะ ได้ค่ะเปิดตลอดเลยค่ะถ้าคนสวยๆมาแบบนี้
ค่ะ ยังไงก็ขอฝาก Lafawy อีกสักทีนึงละกันนะคะสำหรับมาร์กตัวนี้นะคะแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษก็ 4,500 นะคะ1ชิ้นเนี่ยปกติราคา
ค่ะ ค่ะ
1,500 นะคะ ตอนนี้เหลือ 2,550 แถม 1 ตัวเลยนะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ตัวนี้คู่กันใช้ดีมากค่ะ
นะคะเรียกว่าคืนความเป็นธรรมชาติให้กับตัวคุณเองนะคะแล้วก็จะสวยใสนะคะขาวได้ภายในคืนเดียวนะคะก็ฝากโปรโมชั่นไว้ด้วยละกันนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณลิชามากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะวันนี้เนี่ยหมดเวลาของแอมแล้วก็รายการปากมันกันแล้วนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ละกันนะคะวันนี้แอมกับลิชาต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ